จะปฏิบัติพระกรรมฐาน เวลาฟังเอามือลงก็ได้นะไม่ต้องมือลุกเมื่อยตั้ง30 นาที เมื่อวานนี้ปฏิบัติในตอนต้นแนะนำในตอนต้น ที่วันนี้ต้องขึ้นต้นใหม่แล้วมั้ง คงจะพลัดจากต้นหมดแล้วนะมั้ง การขึ้นต้นของเจริญกรรมฐาน ถ้าเอากันเต็มแบบจริงๆนะ ถ้าเต็มแบบจริงๆแล้วก็พระโบราณอาจารย์ท่านสอนบอกใช้วิปัสสนาญาณก่อน คือว่าใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณอย่างอ่อน ให้คิดถึงไตรลักษณญาณแค่อนิจจังทุกขังอนัตตา อันดับแรกจะบอกว่าให้คิดตามความเป็นจริงของไตรลักษณญาณว่าหนึ่งทุกขัง การเกิดมาในโลกการมีชีวิตของคนและสัตว์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ความหิวเป็นความทุกข์ ความกระหายเป็นความทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นความทุกข์ การประกอบกิจการงานต่างๆเหน็ดเหนื่อยก็เป็นความทุกข์ ความแก่เป็นความทุกข์การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นความทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นความทุกข์ ในโลกนี้ในเมื่อมันเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงต่อมาว่าทุกข์ตามนี้ ที่มันทุกข์ก็เพราะอาการต่างๆมันไม่เที่ยงมันไม่มีการทรงตัว ที่ว่าไม่เที่ยงเพราะว่าการเกิดมาเป็นคนเราไม่ได้เกิดในอายุร่างกายใหญ่ขนาดนี้ เป็นเด็กเล็กมาก่อนในสมัยนั้นช่วยตัวเองไม่ได้ ความหิวความกระหายเกิดขึ้นถ้าไม่มีใครให้อาหารเราก็เป็นทุกข์ การปวดอุจจาระปัสสาวะไม่มีใครก็ช่วยกระถ่ายรถที่นอน ก็รวมความว่าความทุกข์มันมีมาตั้งเด็ก ต่อมาเป็นผู้ใหญ่ก็ความมีความทุกข์ อนิจจังแล้วก็ทุกขังต่อไปก็อนัตตา อนัตตาคิดถึงตามความจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้ ในที่สุดคนและสัตว์ตายหมดทั้งโลกเราก็ตายเหมือนกัน ในอันดับแรกก็คิดวิปัสสนาญาณอย่างอ่อนเบาๆแบบนี้คิดแค่พอคิดได้ ทำให้จิตใจเห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นของไม่ดี มันมีการทรงตัวเพื่อความทุกข์ต่อไปที่เราจะเจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา เมื่อรวมที่เรารวมเรียกว่าเจริญพระกรรมฐานเราทำเพื่อความพ้นทุกข์ ความพ้นทุกข์ก็เราจะมีได้อันดับแรก ความพ้นทุกข์เบื้องต่ำ ก็คือถ้าบังเอิญเราเกิดมาเป็นมนุษย์ต่อไป หรือว่าเราตายจากชาตินี้เราจะไม่ไปอบายภูมิ คือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเลวก็อยู่แค่มนุษย์ ถ้าดีขึ้นไปหน่อยกำลังใจดีขึ้นเราเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าก็มีความสุขพอสมควร ถ้ามีอารมณ์เข้มข้นในบุญกุศลเราก็เป็นพรหม แต่ว่าเราก็คิดต่อไปว่าการเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรหมก็ดี ทั้งหมดท่านมีความสุขจริง แต่ว่าความสุขของท่านไม่ยั่งยืน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็จุติมาเกิดใหม่มีความทุกข์ ความสุขจริงๆของเราที่พึงมีได้ตลอดกาลตลอดสมัยก็คือนิพพาน ตั้งใจใช้กำลังใจวิปัสสนาอ่อนๆแบบนี้พอเริ่มจิตเป็นสุข หลังจากนั้นก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้าถ้าใช้คำภาวนาสั้นๆแบบพุทธานุสติ แต่ว่าคำภาวนานี้ไม่จำกัดใครภาวนาว่ายังไงก็ได้เพราะ ว่ากรรมฐานเบื้องต้นเขาไม่จำกัดคำภาวนา ถ้าเข้าไปจุดกลางเจริญกรรมฐานประจำกองนี่จำเป็นต้องจำกัดคำภาวนาเฉพาะกอง ในตอนต้นก็ขอแนะนำคำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุท เวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธ อย่างนี้ทำเพียงแค่จิตเป็นสุข ถ้าอารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปหลงเผลอไผลไปคิดอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก เมื่อมันเข้ามาแทรกเราก็แทรกก็แทรกไปพอรู้ตัวเราก็เริ่มต้นใหม่ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้ทำพออารมณ์จิตเป็นสุข ถ้ามีอารมณ์จิตฟุ้งซ่านมากเกินไปทนไม่ไหวจงเลิกอย่าฝืน อย่าบังคับเวลาอย่าตั้งเวลาบังคับ อันนี้เป็นกรรมฐานเบื้องต้นตอนต้นขึ้นเหมือนกันหมด แล้วต่อไปก็วันนี้จะขอ แนะนำกรรมฐานขั้นต้นของนิพพาน ที่เราต้องการเข้านิพพานถ้านิพพานมีความสุขจริงๆถ้าจะถามว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้านิพพานไหมก็ต้องขอตอบว่าทุกคนมีสิทธิ์พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้น ถ้าจะถามว่ากำลังความดีไม่พอ จะเข้านิพพานได้ไหมก็ต้องตอบว่าถ้าความดียังไม่พอก็ยังไม่ไปนิพพาน เมื่อคนเราไม่ได้ยับยั้งความดีคนทุกคนสร้างความดีทุกวัน ความดีที่ทำที่อยู่กับบ้านหนึ่งการบูชาพระเป็นความดี เป็นแนวทางเข้านิพพาน สองมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาสงเคราะห์ท่านตอบแทนท่านด้วยความดีหาอาหารให้ท่านปฏิบัติท่าน อันนี้ก็เป็นบุญใหญ่เป็นได้ของความดีเป็นทางเข้าสู่นิพพาน ความดีนั้นเรามีทุกวัน บางครั้งจิตเห็นพระพุทธรูปเข้าจิตมีความเลื่อมใส ยกมือไหว้หรือไม่ยกมือไหว้ใจแสดงความเคารพก็เป็นความดีนี่ก็เป็นบุญก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เข้านิพพาน เจอคนที่อดอยากหรือเจอสัตว์ที่มีความลำบากมีความสงสารเรามีอาหารนิดหนึ่งไม่ได้เศษอาหารที่เราไม่ต้องการ แต่ก็พึงบังเอิญเป็นอาหารที่สัตว์จะพึงกินได้เราก็ให้สัตว์อย่างนี้ก็เป็นทานบารมีเป็นทางเข้านิพพาน รวมความว่าความดีเนี่ยทุกคนทำทุกวัน แต่เว้นไว้แต่ว่าท่านจะไม่เข้าใจในความดี ความดีทุกจุดที่ทำไปเป็นปัจจัยเป็นเหตุบุญบารมีของเราเต็มในวันหน้า ถ้าบุญบารมีเต็มเมื่อไรก็ปณิพานเมื่อนั้น ตอนนี้ถ้าพูดกันแบบนี้ก็เห็นจะเหนื่อยแย่ คนฟังเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่ทราบแต่คนพูดเหนื่อยนะ คือว่าถ้าหาความเข้าใจกันยากตอนนี้ก้าวแรกที่เราจะเข้าสู่นิพพาน ก็คือการเป็นพระโสดาบัน การเป็นพระโสดาบันพระโสดาบันเขาแปลผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานเริ่มต้น ถ้าคนใดปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างพระโสดาบันได้ บาปเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมด เว้นไว้แต่บาปที่เป็นอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมมาเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระเจ้าให้หอบโลหิตทำสังฆเภททำสงฆ์ให้แตกกันเป็นต้น อย่างนี้ถ้ากรรมหนักขนาดนี้เขาช่วยไม่ได้ ถ้าคำกรรมไม่ถึงประเภทนี้พระโสดาบันช่วยได้ ยังฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าปลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ขโมยโน่นขโมยนี่ก็ว่าไปตามเรื่อง ที่แล้วผ่านมาขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราปฏิบัติถึงความเป็นพระโสดาบัน บาปทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีโอกาสให้ผลคือไม่สามารถดันนำลงอบายภูมิได้ อบายภูมิมีสี่ขั้นคือสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้ก็สำหรับพระโสดาบันที่ปฏิบัติยังไง ความจริงพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี นี่ก็ต้องพูดกันทุกเที่ยว ก็ใช้กำลังใจกรรมฐานเบามาก คือใช้เพียงแค่อนุสติ คือตามนึกถึงเท่านั้นเองคือทรงอารมณ์อยู่ตามนึกถึงแต่ทรงอารมณ์อยู่ไม่ลืมไม่เลือน ไม่ต้องใช้กำลังใจเป็นฌานสูง อันดับแรกนึกถึงอะไรอันดับแรกนึกถึงความตาย ที่เรียกว่าตัดสกายทิฏฐิ คำว่าสกายทิฏฐิมีความคิดว่าเราเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา นั่นก็หมายความว่าเรามีชีวิตอยู่เราไม่คิดว่าเราจะตาย ไม่เคยนึกถึงความตายชาวบ้านเขาตายให้เราเห็นเราเห็นเขาตายแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะตาย อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์สักกายทิฏฐิ แต่ว่าการตัดสักกายทิฏฐิก็มีอารมณ์กลับกันต่อต้านกันตามความเป็นจริง นั่นคือมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายของเราสักวันหนึ่งข้างหน้ามันจะตาย เรารู้แน่ว่ามันจะตายแต่จะตายวันนี้ตายวันหน้าตายเดือนไหนปีไหนนะไม่ทราบตายแน่ เมื่อเข้าใจว่าเราจะตายเมื่อชีวิตยังมีเวลาอยู่ก็สร้างความดีป้องกันอบายภูมิ นั่นคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ เมื่อกำลังใจของเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อันนี้เป็นอนุสติหมดนะ การนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติกรรมฐาน ถ้าเรื่องความตายนี้ไม่ได้คิดทั้ง24ชั่วโมง ไม่ได้คิดตลอดวันแต่เพียงมีอารมณ์คิดว่าวันนี้เราลืมตาขึ้นมาเห็นวันใหม่ แต่ถ้าเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกในตอนเย็น มันอาจจะตายเสียก่อนก็ได้พอถึงเวลาค่ำคืน เวลาตอนเย็นเราเห็นพระอาทิตย์ตกแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า มันอาจจะตายก็ได้จะตายหรือไม่ตายก็ตามทีระหว่างนี้เราต้องเป็นคนมีกำลังใจเป็นบุญ นั่นคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติ ยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมานุสติ ยอมรับนับถือพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสังฆานุสติ ถ้าเรามีอนุสติทั้งสามรายการประจำใจอยู่มันก็ต้องไม่ใช่ว่านึกกันทั้งวันนะ เวลามีงานมีการก็ทำงานทำการนึกถึงเรื่องงานไปแต่พยายามยามว่างแล้วก็นึกถึงพระ เป็นเรื่องอารมณ์ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าทุกวันเราไม่ลืมพระอย่างน้อยสุดเวลาตื่นเช้าใหม่ๆเรานึกถึงพระ เวลาก่อนจะหลับเรานึกถึงพระด้วยความเคารพอย่างนี้ใช้ได้ ถ้าเพียงแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ไม่นึกถึงพระธรรมไม่นึกถึงพระอริยสงฆ์ แค่นี้เราตายก็ตกนรกไม่ได้แล้ว แต่ว่าการตกนรกไม่ได้อย่างนั้นมันเป็นชาติเดียวชาติหน้าอาจจะเผลอได้ แต่ถ้าว่าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งสามรัตนะ อย่างนี้ยังไม่ถึงพระโสดาบันครึ่งหนึ่งพระโสดาบัน กำลังใจสูงมาก ต่อไปก็ตัดศีลปตปรามาส คือพยายามรักษาศีลห้าให้ครบถ้วน ศีลห้าได้บกพร่องสิกขาบทไหนบทไหนบ้างแต่ทุกคนศีลห้ามีแต่บางคนจะครบห้าบ้างไม่ครบห้าบ้าง มันมีบางสิกขาบทที่รักษาได้ตลอดกาลบางสิกขาบทมีการบกพร่อง พยายามยับยั้งไอ้สิกขาบทที่บกพร่องให้มันเต็มบริบูรณ์เสีย ก็ขอย้อนกลับว่าหนึ่งถ้าเราไม่ลืมความตาย ในการที่สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ในการที่สามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ อย่างนี้ตามพระบาลีท่านเรียกว่าโสดาบันวิสกิทาคามี ก็เป็นของไม่ยาก ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าคนที่เป็นพระโสดาบันนั้นเขามีอารมณ์ยังไง แต่พระโสดาบันจริงๆนี่มีสามชั้นมีสัตตคตุงโกลังโกละเอกวิชี กำลังบารมีกำลังใจอย่างอ่อนเรียกสัตตคตุง ตายจากความเป็นคนต้องเกิดเป็นเทวดาหรือคนอย่างละเจ็ดชาติ จึงจะไปนิพพาน ถ้ากำลังใจอย่างกลาง เรียกว่าโกลังโกละ ถ้าตายจากความเป็นคนก็เกิดเป็นเทวดากับคนอย่างละสามชาติไปนิพพาน ถ้าอย่างสูงเรียกเอกวิชี ถ้าตายจากคนแล้วเกิดเป็นเทวดาหนึ่งชาติเกิดเป็นคนขั้นสุดท้ายก็ไปนิพพาน ตอนนี้เรื่องราวที่จะคุยต่อไปนี้เป็นเรื่องของเอกวิชี เอกวิชีคือพระโสดาบันขั้นสูงสุด ก็จะเล่านำมาถึงเรื่องพระนางสามาวดีทุกคนอาจจะเคยฟังมาแล้วมั้งซื้อเทปไปบ้าง หนังสือมีเปล่าไม่ทราบ ตัวเรื่องราวของพระนางสามาวดียาวมากจะตัดเฉพาะ พอสมควรในเวลา ว่าในการครั้งหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปที่เมืองโกสัมพี เวลานั้นก็ปรากฏว่ามหาเศรษฐีทั้งสามมีโคศกเศรษฐี ทุกุตะเศรษฐีปริวารกะเศรษฐี นิมนต์พระพุทธเจ้าพักในวิหารที่เขาสร้าง แต่ละวันพระเจ้าพักวิหารเจ้าของเจ้าของนี่หนึ่งวันเจ้าของโน้นหนึ่งวันเจ้าของโน้นหนึ่งวันสลับกันสามวิหาร สลับกันเรื่อยๆจนกว่าที่พระองค์จะเสด็จไปที่อื่น ต่อมาในวันหนึ่งในมาลาการคือว่าคนจัดดอกไม้จัดสวนดอกไม้ ของมหาเศรษฐีทั้งสาม บาลีไม่ได้บอกว่าของใคร ก็ขอพรจากเศรษฐีทั้งสามว่าท่านทั้งสาม นิมนต์พระพุทธเจ้ามาพระอรหันต์มาเป็นจำนวนมาก และทำบุญบ้านละวันละวันละวัน สลับกันไปทุกวัน ข้าพระเจ้าก็อยากจะอยู่กับท่านมานานทำงานกับท่านก็อยากจะเลี้ยงพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์บ้างขอสักวันได้ไหม ถ้ามหาเศรษฐีทั้งสามบอกว่าได้ไม่เป็นไร จึงขอว่าวันพรุ่งนี้ขอเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแก่พระเจ้าและบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเศรษฐีก็อนุมัติเขาก็จัดแจงเพื่อการเลี้ยงในตอนเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมด้วยสาวกซึ่งเป็นอรหันต์ล้วนในเวลานั้น ไปที่นั่นก็เวลานั้นปรากฏว่าพระนางสามาวดี เป็นมีคนใช้ที่แสนฉลาดอยู่คนหนึ่งชื่อว่าขุทุตรา คนนี้ฉลาดมาก ก็เป็นว่าพระนางสามาวดีได้รับค่าดอกไม้จากพระเจ้าอุเทนพระราชสวามี วันละ8 กหาวนะกหาวนะเท่ากับ1 ตำลึง แต่นี้การออกนอกวังในคนปกติใช้ออกมาก็ลำบาก ก็ให้ถูตราท่านผู้หญิงหลังค่อมออกมาซื้อดอกไม้กับนายมาลาการ ขุทุตราก็เป็นคนดีจริงๆคิดค่าเดินไปได้2 ตำลึง ค่าเดินมาได้2 ตำลึงแต่ทำไมบาลีไม่ได้บอกว่าคิดนะ ฉันพูดเอง คือหมายความท่านให้มา8 ตำลึงเธอก็ซื้อแค่4 ตำลึง ฉันคิดว่าค่าเดินของเธอ ก็เป็นว่าซื้อมาเฉพาะวันละ4 ตำลึงพระนางสามาวดีก็คิดว่าไอ้ค่าดอกไม้ที่ซื้อมานี่พระราชาของพระราชทานเท่านั้น ต่อมาในวันนั้นเมื่อนายมลาการนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมพระอรหันต์ฉันที่บ้าน กุจุตราก็ไปจะซื้อดอกไม้นายมลาการก็บอกว่าดอกไม้เนี่ยมีพร้อมแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดที่นี่ ต้องมีพระอรหันต์เกินกว่า500 องค์ พระพุทธคำว่าพระพุทธเจ้าไปขอหาได้ยากในโลกเขาต้องการกันมานานแล้วเวลานี้เราพบชื่อมีบุญมาก ช่วยกันเลี้ยงพระเสียก่อน คุจุตราก็ยอมรับช่วยในมาลาการเลี้ยงพระมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พอฉันเสร็จพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศคำว่าโมทนาเวลานั้นก็คือเทศ แนะนำว่าบุญที่ทำควรจะทำนั้นมีอะไรบ้างทำและมีผลเป็นประการใด ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเทศจบ คุทุตราที่ฟังเป็นพระโสดาบัน และเป็นพระโสดาบันขั้นสูงขั้นเอกวิชี แต่ความจริงบาลีไม่ได้บอกว่าเอกวิชีแต่อาการของเธอบอกเป็นเอกวิชี คือเป็นดับขั้นสูง ต่อมาเมื่อฟังเทศจบ พระโสดาบันมีอะไรหนึ่งนึกถึงความตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าเอกวิชีแล้วก็มีกำหนด10บริสุทธิ์ ในเมื่อเธอต้องบริสุทธิ์แบบนี้ ก็จะทำให้ตนเป็นคนเองเป็นคนไม่บริสุทธิ์ไม่ได้ วันนั้นก็เลยต้องซื้อดอกไม้ทั้งหมดไปกหาปณะ8 ตำลึง พอมาถึงพระนางสามาวดีพระนางสามาวดีก็ถามว่าวันนี้พระราชาพระราชทานค่าดอกไม้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหรือเห็นมากขึ้นไป เธอก็บอกว่าพระราชาไม่ได้ประทานเพิ่มขึ้น แต่ว่าทุกวันหม่อมฉันเอาไว้ครึ่ง <laughs> วันนี้ตรงไปตรงมาแล้วนะพระโสดาบันไม่โค้งดูสังเกตดูให้ดีนะ พระโสดาบันไม่คดไม่เคี้ยว ว่าหม่อมฉันเอาครึ่งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้า เอาไม่ได้ ศีลขัดคอ ถ้าขืนเอาครึ่งหนึ่งศีลขาด พระนางสามาวดีก็ไม่ต่อว่าต่อขันบอกถ้าอย่างนั้นความจริงเธอไว้ครึ่งก็ได้นะ ไอ้ดอกไม้สี่กหาปณะหรือครึ่งหนึ่งที่ซื้อมาก็พอใช้ แต่ว่านางขุจราบอกไม่ได้ศีลมัวหมอง ตอนนี้ไปต้องซื้อวันละ8 กหาปณะเต็มอัตรา เมื่อพระนางขุจราบอกว่าฟังเทศน์จากพระเจ้าแล้วต้องเป็นคนมีศีลโกงไม่ได้ หญิงทั้ง500คือนับพระนางสามาวดีด้วย กับคนใช้อีก499ความจริงคนใช้นะฮะคนใช้นะ500คนแต่เว้นนางขุจราทุกคน499ก็อยากจะฟังเทศถามพระเจ้าเทศยังไง คุณจุตราก็บอกว่าเทศได้แต่ว่าจำเป็นได้เกินต้องอาบน้ำเสียก่อน เขาก็นำน้ำหอมให้อาบ4-6 หม้อหลังจากนั้นก็นำผ้าสาดกมา2 ผืนนุ่งผืนห่มผืนเป็นผ้าใหม่ คุณจุตราก็เทศตามลีลาที่พระเจ้าทรงเทศตามบาลีบอกเทศเหมือนเลย คนนี้พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในการเทศ พอเทศจบปรากฏว่าหญิง500มีพระนางสามาวดีเป็นประธานเป็นพระโสดาบันหมดแม่เป็นง่ายจริงๆโง่โง่แบบนั้นเป็นง่ายๆคนฉลาดอย่างพวกเราเป็นยากหน่อยใช่ไหมพวกเราฉลาดกว่าคนช่างคิดนะ ก็เป็นนั้นว่าเมื่อฟังเทศจบต่อมาหญิง500ก็อยากจะเห็นพระพุทธเจ้าอยากจะไหว้พระพุทธเจ้า คุณจุตราก็เลยบอกว่าออกไปจากวังไม่ได้เป็นอันตรายพระราชฐานมีระเบียบ จะมีโทษแต่ก็บอกว่าทุกเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จไปบ้านมหาเศรษฐีทั้งสาม ผ่านทางนี้ ก็ให้เจาะช่องกำแพงต้องฝานะเจาะช่องฝาพอสมควร มองดูพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์มีดอกไม้บูชาที่นั่น ต่อมาก็พระนางนาคณิยาเรียกว่าเมียน้อยของพระเจ้าอุเทนนะ ก็เป็นคนนั้นมีริษยาอยู่แล้วเขาคิดว่าพวกนี้มันดีกว่าริษยาเป็นธรรมดา ไปเห็นช่องเข้า มาคณิยาไปเห็นพวกนี้เจาะหน้าต่างน้อยๆก็มารายงานพระเจ้าอุเทน ว่าหญิงทั้งหมด500กับ1คนมีพระนางสามาวดีเป็นประธานเป็นชู้กับพระสมณะโคดมเอาเขาแล้ว เห็นไหมเก๋ไหม ออกไม่ได้เป็นชู้กันได้เหมือนประกัดยังไง พระเจ้าเทนก็บอกแล้วบอกเล่าว่าเจ้าเทนก็ไม่เชื่อในที่สุดนางขยันขยอก็ต้องมาดู ถามเข้าถามว่าเจาะช่องทำไมข้างฝา พระนางสามาวดีก็รายงานให้ทราบว่าต้องการจะไหว้พระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ ว่าโอกาสออกจากวังไม่มีก็เจาะช่องน้อยเพื่อดูและ BooCha พระพุทธเจ้า พระเจ้าเทนไม่เคยติไม่เคยเตียนสั่งให้ทำหน้าต่างทันที เห็นไหม แทนที่จะเจาะช่องเล็กนะอุดช่องเล็กไม่อุดแล้วเปิดให้มันกว้างบอกเห็นชัดๆดีอย่างนี้ดีกว่า มาคณิยาโกรธ ไอ้อีนี่แม่จะแกล้งให้มันตายที่มันเสือกดีใหญ่เกินไปชิกแล้ว ต่อมาเขาเล่าลัดเวลาเล็กน้อยเรื่องนี้ยาวเหยียด นี่แค่ตัดท้ายกระจิ๋วเนี่ย ก็ต่อมาเรื่องสุดท้ายเพราะว่าต้องข้ามมา วันหนึ่ง นางเบมาคณิยาคิดว่าจะหาทางฆ่าพระนางสามาวดีให้ได้ เพราะนางมาคณิยานี่เขาเกลียดพระพุทธเจ้าเรื่องเป็นมาอย่างไงไว้ทีหลังจะคุยให้ฟัง ก็หางูตัวเพลียมางูมีพิษแต่ถอดเขี้ยวพิษเสีย หาทางคนไปใส่ไว้ในพิณของพระราชาหัสดีกัน แล้วก็ดอกไม้อุดไว้ต่อมาก็เหมือนพระราชาที่ทรงเสด็จ บ้านละ7 วันมี3 เมีย 7 3 21 21 วันครบรอบ ก็มี3 เมียเมียละ7 วัน 7 วัน 7 วันก็เป็นเวรที่จะถึง บ้านของนางสามาวดีพอดี พระนางมาคณิยาก็ค้านหาว่าพระนางสามาวดีคิดร้ายต่อพระองค์พระองค์ก็ไม่เชื่อนิ่งเสีย ในที่สุดก็ไปห้องพระนางสามาวดีนางมาคณิยาก็ตามไปด้วย พระเจ้าเทนทรงห้ามเธอก็ไม่ฟังเพราะจิตติสยาอยากแกล้งมีอยู่แล้ว เอางูร้ายเข้าไปในพินเอากระดาษเอาดอกไม้อุด เมื่อพระราชาไปก็ถือพินไปด้วยก็ไปวางพินกำลังพระนางสามาวดีกำลังต้อนรับให้อาบน้ำอาบท่า มาคณิยาจึงดึงดอกไม้ออกจากที่อุดของงู งูเมื่อถูกกักนานๆมันก็เลื้อยมางงเงงงเงง พระนางมาคณิยาก็บอกว่าพระราชาวนี สามาวดีคิดฆ่าพระองค์เอางูมางูพิษจะกัดให้ตายเขาเล่าลัด เป็นนั้นไปตอนนี้พระเจ้าเทนเห็นชัด ว่าพระนางสามาวดีแกล้งแน่จะฆ่าแน่ จึงสั่งให้พระนางสามาวดีกับหญิง500ยิงยืนเรียงหนึ่ง เป็นตั้งแถวเรียงหนึ่งนะ ให้พระนางสามาวดีอยู่หน้าแต่ความจริงสอนของท่านน่ะ500 คนในยิงทะลุแน่ทีเดียวไม่ต้องซ้ำ ในเมื่อพระนางสามาวดีเห็นว่าพระเจ้าเทนจะฆ่าแน่ก็สั่งยิงทั้งหมดเรียงแถวกันแล้ว ว่าเธอทั้งหลายจงอย่าโกรธพระราชา จงอย่าโกรธนางพระนางมาคันยาจงแผ่เมตตาจิตไว้ในคนทั้งสอง ว่าทุกคนจงมีความสุขคือขอได้ทันพระราชทานเอาพระเจ้าเทนก่อนว่าขอก่อน ให้เตือนลูกน้องก่อนแล้วจริงๆ พอทุกคนบอกว่าแผ่เมตตาพร้อมแล้วก็ให้สัญญาให้พระเจ้าอุเทนยิง พระเจ้าอุเทนก็เหนี่ยวลูกศรปล่อยไปไอ้ลูกศรมันก็เหมือนกับของที่มีชีวิต พอพุ่งไปใกล้อกพระนางสามาวดีที่อยู่แนวหน้า มันกลับย้อนมาจะเข้าอกพระเจ้าอุเทนแต่หล่นลงไป พระเจ้าอุเทนตกใจคิดว่าลูกศรซึ่งไม่มีชีวิตยังรู้จักความดีของนางสามาวดี แต่เราจะแท้เป็นคนมีจิตใจไม่รู้จักความดีทิ้งศร วิ่งเข้าไปจะกราบที่บาทที่เท้าของนางสามาวดี พระนางสามาวดีก็ลุกก้มลงประคองเขาไว้ แล้วก็บอกว่าทำไม่ได้กราบไม่ได้พระเจ้าอุเทนก็บอกว่าเธอมีคุณกับฉัน ลูกศรไม่มีชีวิตจิตใจรู้จักความดีของเธอไอ้ฉันนี่มันเลวกว่าลูกศร จะต้องขอเข้ามาเธอพระนางสามาวดีก็บอกว่าถ้าต้องการขอเข้ามาหม่อมฉันให้ขอเข้ามาอาจารย์คือพระศาสดาได้แก่พระพุทธเจ้า ก็เป็นนั้นว่าพระนางสามาวดีกับหญิง500รอดตายเพราะอาศัยเมตตาจิต อันนี้เวลามันจะหมดก็ขอแนะนำในตอนนี้ว่าคนที่เป็นพระโสดาบัน แต่ความจริงพระโสดาบันที่พูดมานี่ขั้นสูงสุดจะเป็นสกิทาคามีอยู่แล้วนะ ถ้าขั้นต่ำก็จะมีความหวั่นไหวต่อความตายมากกว่านี้ แต่ว่าการโต้ตอบด้วยการทำลายศีลไม่มี อารมณ์ของพระโสดาบันไม่ใช่ขั้นต่ำอันดับแรกจะมีความรู้สึก ตามความเป็นจริงว่าตามธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกคนหนึ่ง หมายความคนที่ไม่ถูกนินทาไม่ถูกสรรเสริญไม่มีในโลก ถ้าใครเขานินทาว่าร้ายในตอนต้นๆจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ ถ้านินทามากๆนะเข้าก็หวั่นไหวเล็กน้อยแต่ไม่โต้ตอบด้วยการทำลายศีล มากกว่าด้วยเมตตาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าเวลาเหลือ1 นาที ขอนักปฏิบัติทุกคนการปฏิบัติพระกรรมฐานค่อยๆทำตามกำลังของพระโสดาบัน แล้วถ้าทำได้ก็จงอย่าเพิ่งคิดว่าเราเป็นพระโสดาบัน จะเกิดความประมาทถ้าบังเอิญเป็นพระโสดาบันจริงมันคิดว่า เรายังไม่ดีทั้งหมดเพียงแค่นี้เรายังไม่ได้เป็นพระสกิทาคามี ถ้าเป็นพระสกิทาคามีแล้วก็จงอย่าประมาทคิดว่าดีแล้วเรายังไม่ดีเพราะเรายังไม่เป็นพระอนาคามี ถ้าเป็นพระอนาคามีก็จงยังคิดว่าเราดีแล้วเพราะเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ ถ้าเราเป็นพระอรหันต์แล้วก็จงอย่าคิดว่าดีเพราะเรายังไม่ไปนิพพาน ในเมื่อยังมีร่างกายเพียงใดความทุกข์จะมีเพียงนั้น ฉะนั้นขึ้นที่ว่าความทุกข์เกิดจากกายขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปที่ร่างกายนี้ตายแล้วขอเลิกกันขอไปนิพพานจุดเดียวอรบรรดาญาโยมทุกคนตอนนี้ไป ขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน